นะครับ แบบนี้ฮะทะลุมาเลยเห็นไหมฮะ โอ้โห คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโน
<laughs> น่ะยกมาหน่อย โอ้โหนี่ฮะ เอาอะไรมาครับเนี่ย
อำพันครับ
อำพัน
ครับผม
พี่แน่ใจนะครับว่าอำพัน
ก็ผมก็ยังสงสัยอยู่ครับแต่ผม
ยังสงสัยอยู่
ครับผม
เอาไปออกใบ cer มาแล้วเห็นบอกว่าใบ cer เนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
นะผมขอดูหน่อยเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะขอดูนะแต่ว่าไม่เราไม่ให้ดูนะครับไม่ต้องพี่ไม่ต้อง ตอนนี้ผมขอดูผมดูใบ cer อยู่ข้างๆพี่เขานะครับ โอ้แล้วเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดรู้เรื่องไหมตอนเอาไปรู้เรื่องไหมเขาบอกอะไรไหม
อ๋อ ไม่บอกครับ
เขาไม่ได้บอกเลยว่าแท้หรือไม่แท้
ไม่บอกครับว่าเอาไปเช็คเลยครับ
เอาไปกี่วันถึงจะรู้เรื่อง
เป็นอาทิตย์ครับ
เอาไปเป็นอาทิตย์เลย
ครับผม
กว่าเขาจะเช็คตรวจสอบทุกอย่างให้
ตรวจสอบ ครับเรียกเก็บค่าธรรมเนียมไปแล้ว
เขาก็มีการเรียกเก็บ
ประมาณ 2,700
เขาเรียกเก็บยังไงอะครับ
เรียกเก็บแบบในดูที่น้ำหนักครับ
อ๋อโอเคที่ผมถามพี่ก็คือหลายๆท่านที่มีเนาะอยากที่จะไปเนาะ
ครับ
ก็คือเขาก็จะมีเก็บค่าบริการเก็บค่าตรวจสอบ
ครับ
นะครับคิดเป็นกิโลเหรอเห็นพี่บอก
ครับผม
อ๋อเขาก็จะเอาไปชั่งกิโล
คือ ชั่งกิโลครับ
อ๋อชั่งกิโล
แล้วก็ประเมินออกมาว่าคุณจะต้องเสียเท่านั้นเท่านี้
คุณพี่รู้ไหมว่าอำพันมีอายุกี่ปีแล้วมีมูลค่าขนาดไหนเหลืองอำพันเนี่ย ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
นะครับ
กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ผมว่าต้องใช้ระยะเวลาเป็นร้อยร้อยเป็นพันปี
พี่บอกร้อยร้อยเป็นพันปีอำพันจริงๆเนี่ยนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับเขาบอกว่า ต้องมีอายุนะครับ10 ล้านปีถึง200 ล้านปี
อืม ครับผม
10 ล้านปีถึง200 ล้านปีนะครับแล้วก็จะมีน้ำหนัก นะครับมีน้ำหนักมี ความสวยงามนะครับ แต่อันเนี้ยเท่าที่ผมมองเนี่ยผมมองไปนะ โอ้โหนี่ฮะ ก็หนักอยู่นะ ก็หนักอยู่นะพี่นี่ครับ ผมเห็นฟองอากาศเนี่ย พอมีฟองอากาศปุ๊บเนี่ยการที่ตามหลักธรณีวิทยาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็น พลาสติกหรือเรซินได้ นะตัวนี้ นะครับ อันนี้คือพี่ยังสงสัยโทรมาหาผมว่าคุณนโมช่วยตรวจได้ไหม
ครับผม
จริงๆแล้วสถาบันเขามีนักวิจัยมากกว่าผมอีก
อืม
นะครับแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ออกมานะครับ เนี่ยที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยที่ผมถือใบอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งว่าคืออะไรกันแน่ว่าตรงกับเขาไหม
ครับ
นะครับว่าตรงกับเขาไหมนะครับ ถ้าเป็นอำพันจริงๆนะก้อนเนี้ย เป็นร้อยล้าน <laughs> เป็นร้อยล้านนะก้อนเนี้ยถ้าเป็นอำพันจริงๆนะครับ
ขอให้จริงอะ สบายขอให้จริง จะได้สมไป
<laughs> แต่ว่าใบ cer ออกมาเนี่ยยังไม่เฉลยตอนนี้ว่าใบ cer ออกมาว่าอะไรแล้วพี่ไปเนี่ยมีคนแนะนำไหมหมายถึงว่า พนักงานที่เขา cer เนี่ยเขาแนะนำอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
เขาก็ยกของเราไป cer ให้เลย
ครับผมก็คือผมเอาไปตรวจเขาก็เอาไปเลย
เห็นบอกว่าแทบจะไม่มีเงินแล้วด้วย
ครับ
มีเงินไปกี่บาทตอนเอาไป cer ก็คือเรามีเงินน้อยเลยก็คือแบบอันนี้เป็นมรดกเหรอพ่อของพ่อใช่ไหมที่พี่บอกว่าที่โทรมาหาผมตอนแรก เดี๋ยวพี่หายใจลึกๆก่อนนะครับหายใจลึกๆก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือคุณพี่เนี่ยเขาก็แทบไม่มี คือไม่มีใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ว่าก็คืออยากรู้ นะครับก็คืออยากรู้เลยเอาไป cer นะครับเลยเอาไป cer คืออยากรู้ว่ามันคืออำพันหรือเปล่าได้มาจากคุณพ่อเป็น มรดกให้มาแล้วคุณพ่อก็ตอนนี้อยู่ไหมครับ
เสียไปแล้วครับ
คุณพ่อก็เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นก็คือมันก็สงสัยเลยถ้าเป็นผมผมก็สงสัยเพราะเราไม่มีความรู้นะครับถ้าเป็นผมก็สงสัย เดี๋ยวมันจะมีที่กระเทาะเนาะ
มีครับ
มีเนาะ
ครับ
ไหนที่พี่ให้ผมมาเมื่อกี้นี่ครับนี่ที่เอาไป cer ครับ นี่เขากระเทาะไปใช่ไหมครับ
ครับ
เขากระเทาะเพื่อไปตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
<coughs> เดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งพักให้พี่ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโอเคโอเคครับพี่พูดต่อได้เลยครับ
ก็คือตอนนั้นผมยืมตังค์พี่สาวไป
ยืมตังค์พี่สาวไปเพื่อที่จะให้เขา cer เดี๋ยวจะได้รู้ อ๋อ ตอนที่ไป
ตอน
cer ตอนนู้นก็คือนำตังค์จากพี่สาวนะครับขอยืมที่จะไป อยากรู้จริงๆอ่ะว่าคืออะไร
ครับ
ถ้าเป็นผมเป็นผู้ครอบครองแล้วไม่รู้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวขอส่องเลยนะคุณพี่ครับก็ทะลุเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
นะสวยเลยฮะแบบนี้ฮะ จริงๆนะครับบางท่านเห็นส่องทะลุแล้วแบบโอ้โหทำไมมันสวยจังเลย นะครับแบบนี้ฮะทะลุมาเลยเห็นไหมฮะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณนโมดูที่ผมถ่าย
ที่มันก็โอ้โหนี่ฮะ นี่ที่พี่เขาถ่ายมาก็คือแบบอยากรู้จริงๆว่าทำไมมันส่องทะลุโน่นนี่นั่นนะครับมาจากก้อนนี้นะครับที่พี่วางอยู่เนี่ย นะครับที่เป็นมรดกคุณพ่อมา แล้วมาเสียงเล็กๆน้อยๆที่พี่บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยพี่เก็บสะสมมายังไง
ผมก็เก็บมาเรื่อยๆครับ
เก็บมาเรื่อยๆ
ครับผม
เก็บมาเรื่อยๆก็คือ
ที่จริงเขามีคนมาขอซื้อแต่ผมไม่ขายก็มึงเป็นของเมืองนอกใช่ไหมก็เก็บ
เขาขอซื้อกี่บาทเขาขอซื้อกี่บาท
ก็ไอ้พวกที่มาตามบ้านนะครับ
อ๋อมีเดินตามบ้านด้วยเหรอ
ตามบ้าน มีครับมีครับแต่ผมบอกว่าไม่เอาไม่ขายเขาก็ชั่งเขามีตัวชั่งเล็กๆครับอย่างเงี้ย
อ๋อเขามีตาชั่งน้อยๆ
ครับผม เหมือนก็มา
อ๋อมีแบบนี้ไหม
ครับผมครับผมนั่น
อ๋อเขามีตาชั่งแบบนี้แล้วก็มา
แต่เขาครับผมเขาบอกว่ากำเท่านั้นกำเท่านี้แต่ผมไม่เอาผมก็เก็บ
รวบรวมไว้
รวบรวมไว้เก็บใส่ถุงไว้มั่งอะไรมั่ง
แล้วพี่รู้ไหมว่ามันคือทอง
ก็คง
คงจะมีบ้าง
จะมีบ้างอะครับเพราะว่าเวลาไปขอพี่สาวอยู่เยอรมัน
โอ้พี่สาวอยู่เยอรมันด้วยอ๋อที่ยืมเงินพี่สาวมานี่อยู่เยอรมันเหรอ
ครับผม
อ๋อ โอเคโอเค อันนี้พี่ก็มีเงินมีอะไรให้เราตรวจสอบด้วยนะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้พี่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหินก้อนนี้ด้วยแต่หลายๆท่านนะครับถ้าจะให้ผมมาตรวจสอบหินผมไม่ได้รับซื้อหินนะครับแต่ผมจะเป็นจิตอาสาที่
ครับ
ช่วยดูช่วยตรวจสอบเบื้องต้นก่อนที่คุณจะไป cer ถ้าคุณไม่มีเงินคุณมาที่นี่ได้นะครับผมตรวจสอบให้ฟรี
ครับผม ครับผม
นะครับผมตรวจสอบให้ฟรีแต่ผมไม่ได้รับซื้อนะ
ครับ
ผมอาจจะตรวจสอบเบื้องต้นว่ามันคือหินหรือเปล่าคือพลอยหรือเปล่านู่นนี่นั่นแค่ตรวจสอบเท่านั้นนะครับ ไปพี่เดี๋ยวนำเศษนี้เนาะไปตรวจสอบแล้วผมจะคัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะคัดต่างๆเนี่ยของพี่เนี่ยให้ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ คิดว่า ได้กี่บาทที่มา
ไม่ทราบครับ เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
เท่าไหร่ก็ได้
ครับ
มาพี่เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้อันดับแรกเลยนะผมจะคัดตรงนี้ให้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้ก่อนว่าอันไหนอ่ะที่เป็นทองบ้างนะครับจะไล่เอ็กซเรย์ให้หมดเลยแล้วก็ตรวจสอบให้
ครับ ครับผมขอบคุณครับดีขึ้นครับ
เจอทองแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าพวกนี้เป็นทองทั้งหมดเนี่ยนะครับ คุณพี่สบายๆเลย
มีค่ารถ
นะมีค่ารถแน่นอนแล้วได้ยิ่งมากกว่าค่ารถนะครับเป็นกำลังใจให้ มาดูอันนี้มาดูอันนี้ครับที่เราสงสัยกันนะครับ นี่ครับ
ครับ
ชิ้นนี้ใช่ไหมที่เราไปตรวจสอบ
ครับผม
มาเลยครับ เพื่อนๆครับเรามาดูด้วยกันนะครับ นี่ครับ คือสิ่งเทียมนะครับ ไม่ใช่ นะครับ
ครับผม
เครื่องได้บอกเราแล้วนะครับว่าไม่ใช่แต่มันเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
ใบ cer ที่เป็นภาษาอังกฤษออกมา พนักงานแจ้งพี่ไหมว่า
ไม่ได้แจ้งครับ
เขาก็ไม่บอกอะไรเลย
ไม่บอกครับ
ก็คือไอ cer เสร็จเก็บตังค์
คือเราต้อง ครับผม ก่อนที่จะ cer เขาก็เก็บตังค่าธรรมเนียมไปก่อนครับ
อ๋อ
เก็บไปแล้ว แล้วถึงจะได้ใบ cer มา
ก็คือตอนแรกพี่เอาไปหลายที่ไหม
ก็ไปดูที่ร้านจิวเวลรี่แถวบ้านครับ
เอาไปร้านจิวเวลรี่ก่อน
เขาชักเขาบอกว่าโอ้ใช่
ใช่แล้วร้านจิวเวลรี่บอกใช่
ผมเลยตื่นตัวเลย
เราก็เลยแบบฮึกเหิมเลยว่าเฮ้ยโอ้ขนาดร้านจิวเวลรี่ยังว่าใช่
ครับ เราก็เลยหาที่ตรวจสอบที่เชื่อถือได้
เอาก็คือพี่ไปในระดับประเทศเลยแหละผมรู้
นั่นแหละครับผม
นะครับตรงเนี้ย work แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยพี่ก็ มีค่าใช้จ่ายเนาะที่แบบ
ครับผม
มันต้องเจียดเงินก้อนเนี้ยต้องยืมคุณพี่มาคุณพี่ก็บ่นด้วยใช่ไหม
ครับผม บ่นอย่าเลยมึงบ้าเปล่า
จริงๆเราไม่ได้บ้าครับ
เอาหินนั่นเลย ดูว่ามันตลกอะครับ
มันคือความอยากรู้ถ้าเป็นสิ่งที่มีมูลค่าจริงๆมันก็จะแพงมากนะครับเราจะได้นำเงินก้อนนี้ไปใช้ประโยชน์แต่ในเมื่อเราตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่ก็คือไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้คาใจใช่ไหมพี่นะครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงแล้วอันเนี้ย ถ้าให้ผมมองเป็นคล้ายลักษณะของเรซินนะครับเท่าที่ผมมองนะครับเนื่องด้วยมีฟองอากาศเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูอำพันอันเนี้ยโชคดีกว่า
ครับผม ครับผม
โชคดีกว่านี่ใช่ทองหมดเลยที่เศษทองอ่ะน้อยๆอ่ะนะครับเนี่ยผมสุ่มมาตรวจว่าเอ้ยอันนี้ใช่ทองไหมใช่ทองไหมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันเนี้ยพี่จะได้เงินกลับไปกี่บาททดแทนสิ่งที่พี่เสียไปจากตรงนี้ได้เท่าไหร่
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับผม
ลุยครับ
ครับผมกุญแจซ่อ
เก็บในตู้อย่างดี
นไว้ด้วยครับ
ซ่อนไว้ล็อกกุญแจอย่างดี
กลัวจะหายกลัวใครจะมาขโมย บ้าไปแล้ว นอนเฝ้าอยู่
นอนเฝ้าด้วย
เอาตู้ไว้ในห้องนอน
ตั้งแต่พ่อเสียมาให้เรามาแล้วก็ โอ้โหนี่ฮะ อย่างว่าเลยครับมันต้องทดสอบเนาะ
ครับผม
ต้องทดสอบนะพี่
คราวนี้ก็คงจะไปอยู่หน้าบ้านกันแหละ โชว์ตู้ปลาไป
<laughs> โชว์
ครับผมแต่ถ้าเกิดคนสงสัยเขาก็อาจจะเอาไปอีกนะคุณ
ใช่ใช่ก็มี ก็บางทีเราก็เก็บไว้ในหิ้งพระก็ได้บางทีเป็นมรดกไว้ดูต่างหน้าที่คุณพ่อเขาให้เราก็ได้ครับนะครับบางทีอ่ะสิ่งที่มันมีค่าเล็กๆน้อยๆมันก็คือความทรงจำที่ดีของเรานะความทรงจำก็มีค่านะครับจำในสิ่งที่ดีนะครับจำประสบการณ์ที่ดีผมว่าไอ้เรื่องร้ายๆเราลบไปเลยครับนะครับเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาเราลบไปเลยแล้วผมเชื่อว่าพี่เริ่มต้นใหม่ได้ง่ายเพราะว่าผมดูแล้วนะครับวันนี้พี่จะได้รางวัลจากตรงนี้
ครับ
จากตรงนี้แหละที่เหลือเนี่ยก่อนที่เราจะไปหลอมพี่คิดว่ามาหาผมเป้าหมายได้เงินสักกี่บาทหรือบางทีมองแล้วมันไม่ใช่ทองบ้างไม่ใช่อะไรบ้าง
ครับผม มาเสี่ยงดวงครับ
มาเสี่ยงดวงได้มาพิสูจน์ที่พี่โทรมาหาผมบอกว่าอยากมาจริงๆนะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มา
ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยเหรอ
ครับผมเสี่ยงมาเลย
โอ้โห ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วย
ครับผมครับ ต้อง
ได้สัก
10,000ก็โอเคเพราะว่าไอ้ลูกสาวก็จะไอ้ทางบรรจุครูอะ12,000ผม
หมื่นก็ยังดี อ๋อ
ไอ้นี่ก็ไปกดบัตรเครดิต
ก็คืออ่ะโอเคผมเข้าใจพี่ละ นะครับ ไปดูกันครับว่าคุณพี่นะครับมาวันนี้จะได้กี่บาทผมลุ้นด้วยนะผมลุ้นด้วยนะครับ ไปหลอมเลยครับ ยกไปเลยครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บให้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้ก่อน เสร็จแล้วนะครับคุณพี่ครับ อ่ะจับดูครับ นี่คือ
หนักครับ
หนักนะ อ๋อแต่จะขาวขาวแดงๆนี่มือสั่นเลย
<laughs>
มือสั่นเลยมือสั่นเลย
ผมว่ามันต้องเกินนะ คิดว่าเกิน
คิดว่าเกินคืออะไรฮะ
เมื่อกี้บอก10,000 กว่าบาท
เห็นไหมเห็นไหมคิดว่าเกินเรามีความหวังเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเอ็กซเรย์ครับ work มากครับอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 14K นะครับ 58% เลยทีเดียวนะ
ครับ
ครับพี่นะครับไปคิดเงินนะครับผมรออยู่นะครับ อ่ะพร้อมครับคุณพี่ ดูน้ำหนักครับ นะครับน้ำหนักอยู่ที่34กรัมนะครับ.79นะครับเปอร์เซ็นต์ทอง 58% เลยทีเดียวนะครับ work มาก work มาก
ครับ
คิดเงินแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว จากเป้าหมาย 10,000 บาทตอนนี้ใจฟูเลยนะฟูเลยนะครับ
ไม่ต้องไปกดบัตรเครดิต
ไม่ต้องไปกดบัตรเครดิตแล้วโอเค ผลออกมาแล้วนะครับคุณพี่ วันนี้ครับ
อุ้ย
เป็นไงบ้าง 67,851 บาทนะครับ โอ้โห ได้เยอะเลยนะได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ อันเนี้ย ไม่ต้องเสียใจนะครับอันนี้ไม่ต้องเสียใจ นี่ได้เลยไหม
โอ้โห
<laughs> ดูครับ โอ้ผมดีใจแทนพี่ด้วยนะครับดีใจแทนพี่ด้วย
เกินคาดครับ
เกินคาดนะเกินคาดนะครับ เอาเดี๋ยวให้พี่พักก่อนเดี๋ยวผมจะถามว่าพี่มาครั้งนี้สนุกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวให้พี่พักก่อน ทีนี้ขับมอเตอร์ไซค์กลับสบายเลยนะครับสบายใจแล้วแต่ต้องระวังนะ
ครับผม
<laughs> แต่ต้องระวังนะพี่
เตียง มาตั้งไกลครับ
มาตั้งไกล
หลงด้วยครับ
หลงด้วย
แต่เพื่อ ต้องการไม้ได้
โอเคผมเป็นร้านเล็กๆแต่ว่าผมก็จะใช้ความรู้ของผมนะครับช่วยเหลือคนทั่วไปนะครับแบบนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อันไหนที่คุณพี่นะครับสงสัยต่อไปในอนาคตนะครับก็โทรมาหาผมได้ผมยินดีเป็นที่ปรึกษาให้
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ วันนี้มาเจอผมแล้วก็ทีมงานที่ร้านวันนี้
ดีครับผม มีความสุขครับ
<laughs> ทีมงานนู่นนี่นั่นสุดยอดไหม
สุดยอดครับคน
เหมือนในคลิปไหม
เหมือนครับสนุกครับแล้วก็ดีใจด้วยบางทีมันตื่นเต้นนะครับก็เรามันผ่านอะไรมาเยอะ
เข้าใจครับคุณพี่ขอบคุณมากที่ให้ความรู้กับคนทั่วไปด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่นะครับกับพี่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ถ่ายทอดนะครับประสบการณ์ดีๆนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ครับเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับโชคดีครับ
ครับ